คูณ32แล้ววายเข้า จังหวะนี้นากุ้งแน่นอนนะ
อาริงาโตโอโม อายิโนโมโตะ ให้ <laughs> ครับแล้วก็สวัสดีกับทุกท่านด้วยนะครับก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ BNN SPIN นะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมซูชิโออิชิ ให้ เราเป็นคนญี่ปุ่น <laughs> นะครับ ก็อยู่ในช่วงเวลา bonus time นะครับเพื่อนกลุ่ม bonus time นะครับก็ทำการแจ้งเกมนะครับว่าเกมไหนมันแตกง่ายแตกดี แตกโบ๊ะแตกบ้า แตกอยู่นั่นแหละ <laughs> นะครับ ก็คัดสรรให้เพื่อนได้เล่นกันนะครับสำหรับ bonus time นะครับสำหรับเพื่อนๆใดนะครับที่ต้องการกลุ่ม bonus time นะครับก็ ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกเลยด้านล่างนะครับที่ปักหมุดไว้นะฮะ ไปครับวันนี้เราไปลุยกับ ลุงขาย ซูชิกันดีกว่านะครับ ว่าจะโออิชิหรือเปล่า หรือว่ากระเป๋าจะฉีกนะครับ <laughs> ไปฮะ ลุย เอาทุนมาที่143 บาทนะครับ bet ต่ำสุดอยู่ที่5 บาทนะครับ playrich นะครับ playrich เดี๋ยวจัดเทอร์โบไปเลยดีกว่านะ เพราะเกมนี้มัน ช้านะครับ movement มันช้ามันก็ไม่ช้าหรอกครับแต่พอเวลาไอ้กล่องข้าวมันลงมาเนี่ย คือมันจะว่าวซะเยอะ <laughs> นะครับ ก็เลยไปกันไวๆดีกว่านะฮะเดี๋ยวเพื่อนจะเบื่อเอานะครับ มาแล้วฮะ ยังไงเพื่อนกระติบข้าวเหนียว ลุงจ๋า ขอซาชิมิหน่อย อุ้ยเคด้วยสวย ยังไงล่ะเพื่อน ยังไงล่ะเพื่อน มีเพื่อนๆคนหนึ่งนะครับบอกมานะว่าเวลามันไม่เข้า free spin นะผมจะไม่ค่อยพูดอะไรนะครับ <laughs> ลุ้นๆอยู่ไงเพื่อนมันลุ้นอยู่ไง เฮ้ย <laughs> เอาดิ ไปดิ ลุย
ไหลๆไปไหลๆไปลุงไหลๆไป โอ้ยเจเลอร์ ยังไงไว้เข้าอ๋อ ยังไงเพื่อนโอ้ยนากรุงนากรุง โอ้ยเขาปั้น เคด้วย
นั่นแหละฮะ อะไร ฟรีเกลือแท้ๆ เคยมาเล่นไว้นานแล้วนะครับเกมนี้นะ ตั้งแต่สมัยผมยังไม่เป็นกล้วยหอมเลย สมัยยังเป็นกล้วยไข่ <laughs> แต่เดี๋ยวนี้ใหญ่แล้วเป็นกล้วยหอล้อม อุ้ยสวยว่ะอย่างเงี้ย killer แน่นอนนะครับ28 บาท ยังไงเพื่อนเจเลอร์อู้ ตัวคูณด้านนอก free game นะครับมันจะคูณแค่1นะมันจะคูณไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าใน free game มันจะคูณ2นะครับเพื่อนๆ โคตรโหดเลยนะคูณมันอะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยเข้าอีกแล้ว อย่าเกลือขอร้องรอบนี้อย่าเกลือลุง
มา โอ้ยวายเข้าเจเลอร์ โอ้ยสวยโคตรสวยเลยเฮีย ยังไง โอ้ย อย่าเพิ่งหมดอย่าเพิ่งหมดมาก่อน ยังไง โอ้ยโอ้ยโอ้ยสามแถวสามแถวไอ้เหี้ย คูณ16แล้ว จ่ายหน่อยเนี่ย40 บาทเอง เฮ้ยกุ้งได้ เท่าไหร่36เชี่ย อุ้ย หน้าหน่อย เคด้วยแน่นอน โอ้ยบาทหนึ่งจ่ายบาทหนึ่งได้22 บาท เคด้วย24หน้ากุ้งเท่าไหร่ ปากค่ะให้ก่อนโตไปฮะ104 บาทนะครับ มีตกอีกแล้ว โอ้ย เฮียมันต่อเนื่องจังวะ ไม่เคยได้ขนาดนี้เลยนะเนี่ย เฮีย โอ้ยคิว ขอสักตัวเจเลอร์เท่าไหร่ เฮีย238 บาท เอาดิไอ้เหี้ยแค่เจเลอร์เนี่ย ถ้าหมึกยักษ์จะขนาดไหนวะน่ะนี่ไงหมึกยักษ์เหี้ยไม่เข้า โอ้ยคูณ40ไปแล้ว โอ้ย <laughs> เท่าไหร่494 บาท
ว้าวเฮีย เฮ้ยมาโคตรดีอ่ะ วันนี้ลุงแม่งมาโคตรดีอ่ะ เอาดิเอาดิเฮ้ย ไอ้เหี้ยเข้าอีกแล้ว
เฮ้ย หลายๆเมื่อกี้ลุงไอ้เหี้ยเขาปั้น อุ้ยเสียดายคูณ2เองเหี้ยก็สวยอ่ะ โอ้ย เอ้ยเสียว คูณ10นะลุง กุ้งไหมกุ้งอุ้ยหิวเลยไอ้เหี้ย โอ้ยเสียด้วย อุ้ย โอ้ยเข้าปั้นไอ้เหี้ยขอสักลูกก็ยังดี โอ้โหตัวคูณบานตะไทยเถือกไอ้เหี้ย กุ้งแน่นอนเท่าไหร่โอ้ยนึกว่าจะก้อนโถไอ้เหี้ย เฮ้ยเสียด้วย เอาดิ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 กุ้ง คิวโอ้ย เอเลอร์โอ้โหไอ้เหี้ยคูณ32แล้ววายเข้าจังหวะนี้นะกุ้งแน่นอนนะ
Wow.
ไหลไปไหลไปลูกอย่าเพิ่งหยุดอย่าเพิ่งหยุด <laughs> ยังไง ไปไปไปเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยยังไม่หยุดเลย เฮีย1,088 บาท โอ้โห โอ้ เฮ้ย เอาจัดจัด เอาแต่เช้าไอ้เหี้ย เมื่อวานก็แตกหมื่น ตอนเช้าเหมือนกัน เฮ้ย โอ้โหจังหวะนี้อะไรเข้าก็ โบ๊ะ เฮียดูคูณดิ โคตรอลังการ คูณ50แล้ว ไอ้ จะใช้คำนี้เยอะกันไปแล้ว เดี๋ยวเพื่อนแซวเอามึกมึกอุ้ย มึกไอ้เชี่ยมึกยักษ์3ตัว ไหลไปลูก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 อุ้ย อ้าว จบไปละ นึกว่าจะยาวเอ้า324 บาท อุ้ย เฮียยังไม่หมด อุ้ย ไหลดีจัด เฮีย 2,496 บาทไอ้เฮียตบมือ
อาริกาโต โออิชิ ซูชิโออิชิไฮอีคืออีไต <laughs> นะครับเอาทุนมาที่143 บาทนะครับบวกกลับไปที่ 3,040 บาท ไอ้เหี้ยแม่งโคตรเอา ซูชิโออิชินะครับเป็นเกมนอกสายตา นะครับแต่แม่งโคตรดีเลยเพื่อนๆวันนี้แม่งมาดีมาก เหี้ย ก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับสำหรับกลุ่ม Bonus Time นะครับ เพื่อนๆท่านใดที่ต้องการกลุ่ม Bonus Time นะครับก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกนะครับ แจ้งเวลาเกมที่มันจ่ายดีนะครับ ให้เพื่อนได้เล่นกันนะครับ คำใดวาจาใดที่ไม่สุภาพในคลิปนี้นะครับก็กราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ ไปฮะ วันนี้เต็มอิ่มแล้วครับซูชิโอ้ย สำหรับวันนี้นะครับผม BNN SPIN ต้องลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ